คุณรู้หรือไม่ หอยทากมีฟันนับหมื่นซี่และโครงสร้างลิ้นแบบพิเศษ คุณอาจคิดว่าสัตว์ตัวเล็กๆ อย่างหอยทากนั้น นุ่มๆ และไม่มีอะไรน่าสนใจ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าเจ้าสัตว์เคลื่อนที่ช้าตัวนี้ มีฟันเป็นหมื่นๆซี่ ใช่หรอครับ คุณฟังไม่ผิด ฟันของหอยทากไม่ได้อยู่ตรงปากเหมือนสัตว์ทั่วไป แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของอวัยวะที่เรียกว่า radula หรือลิ้นตะไบ ซึ่งเป็นแถบกล้ามเนื้อที่มีฟันเล็กๆ นับหมื่นซี่เรียงตัวกันเหมือนตะไบขนาดยักษ์ เจ้า radula จะทำหน้าที่ขูดอาหาร เช่น สาหร่าย พืชผัก หรือแม้กระทั่งเศษซากต่างๆ ที่พวกมันพบเจอ แล้วดันเข้าสู่ระบบย่อยอาหาร นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไม หอยทากถึงกินพืชผักของคุณได้อย่างรวดเร็ว น่าทึ่งจริงๆ ใช่ไหมล่ะครับ คุณรู้หรือไม่ ปลาฉลามไม่มีกระดูก มีแต่กระดูกอ่อนที่ยืดหยุ่นสูง เมื่อพูดถึงฉลาม หลายคนอาจจะนึกถึงความแข็งแกร่งและฟันที่แหลมคม แต่คุณรู้หรือไม่ว่า ฉลามยักษ์ใหญ่แห่งท้องทะเลเหล่านี้ ไม่มีกระดูกแข็งอยู่ในร่างกายเลยแม้แต่ชิ้นเดียว โครงสร้างร่างกายของปลาฉลามทั้งหมด สร้างมาจากกระดูกอ่อน cartilage ซึ่งเป็นเนื้อเยื่อที่ยืดหยุ่นและเบากว่ากระดูกแข็งมาก การมีกระดูกอ่อนนี้เอง ที่ทำให้ฉลามสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว พลิ้วไหว และคล่องตัวในน้ำ นอกจากนี้ยังช่วยให้พวกมันดำดิ่งลงสู่ความลึกได้ โดยไม่ได้รับผลกระทบจากแรงดันน้ำมากนัก นี่คือสุดยอดวิวัฒนาการที่ทำให้ฉลามเป็นนักล่าที่สมบูรณ์แบบในมหาสมุทรมานานนับล้านปี คุณรู้หรือไม่ ผึ้งสามารถจดจำใบหน้ามนุษย์ได้ และเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ได้อย่างซับซ้อน คุณเคยคิดว่าผึ้งเป็นแค่แมลงตัวเล็ก ๆ ที่บินตอมดอกไม้เท่านั้นใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วผึ้งนั้นฉลาดกว่าที่เราคิดมาก งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์หลายชิ้น ได้เปิดเผยว่าผึ้งสามารถจดจำใบหน้ามนุษย์ได้ พวกมันสามารถเรียนรู้และแยกแยะประเภทที่ซับซ้อน เช่น ลักษณะของใบหน้าคน โดยการประมวลผลข้อมูลในสมองเล็ก ๆ ของพวกมัน ความสามารถนี้ช่วยให้ผึ้งสามารถเรียนรู้เส้นทางกลับรัง แหล่งอาหาร และแม้กระทั่งจดจำนักล่าได้ การที่เราคิดว่าผึ้งเป็นแค่แมลงธรรมดานั้น อาจจะต้องเปลี่ยนความคิดใหม่แล้วล่ะครับ เพราะพวกมันคือสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งจริง ๆ ครับ